ฝันเมื่อคืนครับไหว้พระออกพรรษานะครับ
ครับไหว้พระออกพรรษาเลย
ครับ
ครับผม
ฝันคุณนาเกี่ยวไปก็ไปน้ำแกงพุ่นครับ
น้ำแกง
ครับพายเรือก็ยังไปกับหมู่พายเรือหาปูหาปลานะครับ
ครับ
พุ่นไปเลาะหนองน้ำเลาะ ตีนบ้านนะครับ
ครับ
น้ำแกงมันท่วมมาเลาะตีนบ้านท่วมเขานะครับ
โอ้น้ำท่วมเข้า
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยครับสิพาพี่น้อง FC ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของน้าหม่ำครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดที่แล้วนี่ครับ77ครับ77ก็เข้าเต็มๆจังๆเนาะครับเนาะสำหรับน้าหม่ำครับมางวดนี้ครับน้าหม่ำฝันดีอีกแล้วครับก็ต้องมาตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะ น้าหม่ำฝันวีคต่อวีคงวดต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมครับมางวดนี้ น้าหม่ำฝันดีอีกแล้วครับ ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องเล่าวความฝันของน้าหม่ำครับงวดนี้เนาะครับเนาะ จะเป็นตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมครับไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันครับ ก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันครับน้าหม่ำนั่งถ่าอยู่พุ่นแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับไปติดตาม กันว่า น้าหม่ำสิมีแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆตัวใดครับงวดนี้สิมาฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันครับ
77ครับเดี๋ยวนะครับเด้อปรับกล่องข้าวนะ
งวดที่ผ่านมา77นะคะเนาะ
นี่ครับ FC อ้าวนี่77ครับ
ครับ
มาตามต่อครับ FC ฝันดีเนาะครับน้าหม่ำ
ค่ะ
ครับ
เอาเว้าสู่ FC ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับ
โอ้ฝันเมื่อคืนบ่ครับ
น้าหม่ำฝันมื้อไหนครับ
ฝันเมื่อคืนครับไหว้พระออกพรรษานะครับ
ครับไหว้พระออกพรรษาเลย
ครับ
ครับผม
ฝันคุณนาเกี่ยวไปก็ไปน้ำแกงพุ่นครับ
น้ำแกง
ครับพายเรือก็ยังไปกับหมู่พายเรือหาปูหาปลานะครับ
ครับ
พุ่นไปเลาะหนองน้ำเลาะ ตีนบ้านนะครับ
ครับ
น้ำแกงมันท่วมมาเลาะตีนบ้านท่วมเขานะครับ
โอ้น้ำท่วมเข้าโอ
ครับไอ้
้
ต่างอยากไปเลาะเบิ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
พายเรือไปเรื่อยกับหมู่เพิ่นก็ ไปกัน3-4คนนะครับ
ครับ
เรือ ก็เก็บหอยเก็บปลาได้แน่นะครับปลามองก็ใส่ไว้ เก็บหอยไปกลับมาก็ยามมองนะครับ
ครับ
ครับ
ว่าสิพากันมากินข้าวอยู่เทิงบ้านพี่ละ เพราะก็บ่ไกลครับกับบ้านนะครับน้ำแกงมา
ครับ ครับ
รถแนมไปเห็นเถียงหนึ่งอยู่พุ่นละอยู่นู่น แต่น้ำท่วมเลยเถียงนั่น
บ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ
เอ้า แนมไปเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่งอยู่
ครับ
เอ้าพ่อใหญ่นี่เรามาทางใดผมว่าเว้ากับหมู่
ครับ
อยู่นู่น แต่น้ำมันท่วมนู่นแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียว ดังไฟอยู่
ท่วม ครับแต่ว่า
ว่าผมก็เลยพายเรือกันไปเบิ่งเนาะ
บ่ ครับ
ว่าสิไปถามพ่อใหญ่บ่ย้านน้ำบ่ว่าคืออยู่ผู้เดียว
โอ้
อ๋อ
ไปโดดเห็นแล้วดังไฟ ต้มจักเลาสิต้มหยังล่ะ
ครับ
อยู่เทิงเถียงเพิ่นนั่น
อืม
พวกผมก็เลยไปจอดเรือข้างๆเลาก็เลยเอิ้นขึ้นไปนั่ง
ครับ
เพิ่นก็มุงไม้เนาะเถียงเพิ่นเสาหกต้นนี่ล่ะเถียงน้อยๆก็มี
อืม
ดะไม้ไผ่น่ะเพิ่นปูนั่งปูนอนอยู่หั้น
ครับ
เห็นแต่เพิ่นต้มน้ำพ่อใหญ่สิต้มกบเพิ่นว่า
อืมครับ
ต้มกบย่างปลานี่ล่ะกินข้าวเที่ยงเพิ่นว่า
ครับ
ฮ้วยคือพ่อใหญ่คือได้กบเพิ่นว่า กบใส่แหยบใส่หยังล่ะเลาะโนนนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ครับ
อืม
ฮ้วย
น้ำท่วมเนาะ
ครับ
บ่อึดแล้วปลาเนาะ
ไปนั่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่ได้กบกบตัวใหญ่อยู่บ่
ครับ
สิฆ่าต้มอันนี้ลูกหลานกินนำกันเพิ่นว่า เพิ่นก็เอากบฆ่าใส่กะละมังน่ะ
ครับ
มาให้ผมเบิ่ง ฮ้วย ผมไปจับเบิ่งกบ หงายท้องลงฮ้วยเห็นแต่มันเดกแดงจึ่งครึ่งอยู่
ครับ
ในลาย
อืม
แต่มันออกคือจั่งสีแดงสีดำ
อืม
ฮ้วยพ่อใหญ่สิให้โชคผมบ่
โอ้ครับ
<laughs> กบแต่กี้มันก็สิมีอันนั้นลายอยู่
ครับท้องลายๆจักหน่อย
ในลายสีขาวๆเนาะ
ครับ
เออ
มันออกสีแถบๆแดงๆดำๆนี่
ครับๆ
ผมเบิ่งฮ้วย คือจั่งตัวเลขแท้ผมก็ เอะใจอยู่ผู้เดียวนะก็บ่ทันบอกหมู่ดอก
ครับ ครับ
ก็เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งเป็นเลข เห็นเป็นคือจั่งอิหยัง เลข51ครับ
51 บอกไอ้หม่ำ
5
ครับ
51ครับ น้าหม่ำตายแล้วฟื้น เห็นชัดเจนบ่ครับ
เห็นชัดเจนครับ
ครับ สีแดงออกดำๆ
ครับ
ครับผม
ก็อันนี้ถัดๆไปคล้ายๆก็คือจั่งเลข3นี่ครับ
ถัดไปไสอีก
คล้ายๆกับเลข1คือจั่งเป็นเลข3
513บ่ครับ
ครับ
หรือจั่งใด
หรือ3 353บ่จักครับ
53บ่ครับหรือ
ครับ
อีกแนมเบิ่งจั่งหนึ่งเลข1ก็คือเลข3
แม่นครับมันคล้ายๆ
โอ้ครับๆ
แนมมึงจะหนึ่งคือเลขหนึ่ง
มัน มันจั่งหนึ่ง
51 กับ53
แม่นครับ
อืมเอา51กับ53
นี่ล่ะผมก็นี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะครับ
ครับ
51กับ53กบจักโตครับน้าหม่ำ
กบตัวเดียวแต่มันท้องกบใหญ่นะครับ
อืม
ท้องมันได้
ครับ
ครับ
หรือพ่อใหญ่เพิ่นสิให้โชคบ่เลยว่า
เพิ่นก็สิเอาโชคให้นั่นล่ะครับ
ครับก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อพ่อใหญ่
อืมครับนั่นล่ะเพิ่นบอกเลขเนาะครับ FC
ครับ ก็สิได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
ครับ
ครับ กบนี่เราบ่ต้องแปลแม่นบ่ครับบ่าวแอม
ครับ กบ
เพราะว่าเพิ่น
กบก็เก้าแต่เพิ่นก็ให้แล้วล่ะเพิ่นให้เลขแล้ว
ครับ ตัวเลขเห็นแล้วเนาะ
ครับ
ครับเห็นอยู่ในท้องกบแม่นบ่ครับน้าหม่ำ
แม่นครับเพิ่นว่าเพิ่นสิต้มกบนี่ล่ะย่างปลานี่ล่ะ
ครับ
ครับโอ้ส่ำว่า
ครับ ก็บ่เคยเห็นเพิ่นดอกเพิ่นอยู่เทิงพู้นเทิงโนนเทิงอันนี้
เพิ่นได้ให้โชคน้าหม่ำ
ครับ
ครับ เดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นไงครับความเคลื่อนไหวของผีแม่มาหายังครับ
เพิ่นก็ยังบ่ทันปรากฏฝันนี่ครับ
บ่ทันฝันเนาะ
ครับ
นี่ฝันเมื่อคืน
ไกลมือค่าเพิ่นมาให้โชคครับ
เนาะ
ผีแม่กับปู่
ที่บอก ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ปู่บอกเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับปู่เพิ่นนี่
แต่ว่าปู่บ่ทันเห็นฝันเห็นบ่คะ
ยังอยู่ครับช่วงนี้
อ๋อยังบ่ทันฝันเห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ แต่เพิ่นมักมาให้ไกลๆครับ
ค่ะ
ครับ
ครับจังไดอีกครับเพิ่นว่าแนวใดอีกผู้เฒ่านั่งเทิงเถียงน่ะครับ
ก็นี่ล่ะเพิ่นก็บอกอันนี้ล่ะอันนี้อยู่ในท้องกบเพิ่นก็ว่าถ้ากินข้าวนำกันเด้อลูกหลานเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ครับก็เลยขอตัวเดี๋ยวผมสิพากันขึ้นมากินอยู่บ้านหมู่ดอก
ครับ
บ่ยากพ่อใหญ่ดอกผมว่า
ครับ
ครับ
ครับพวกผมไปหลายคน
ครับ
ครับ
ครับเลยขอตัวเพิ่นมาครับ
พายเรือไป ครับอ้าวบ่ต้องแปลเนาะครับเนาะเป็น51กับ53อันนี้เลขชุดเก่าของน้าหม่ำครับถือกันครับถือก่อนครับ น้าหม่ำ อันนี้เป็นคลิปแรก เนาะครับตามคลิปแรกก็คืออันนี้ไผมาบอกก่อครับน้าหม่ำลืมแล้ว
อันนี้ผีผู้เฒ่าเขียนเลขใส่ดิน
โอ้เขียนเลขใส่ดิน
แม่นครับนี่ใส่ถนนครับนี่
ค่ะ
อื
ครับ
ม เดินเข้าไปในป่าเจอผู้เฒ่าเนาะ
3 ตัวนะครับ ครับ
ค่ะ
เขียนเลขลงขี้ดินให้
ครับ
ก็คือเขียนบรรทัดแรกก็คือ 473เขียนบรรทัดที่2คือ
ครับ ครับ
752ถัดลงมาอีกข้างใต้ก็คือ98ครับเป็นเลข3ปอง3หางเนาะครับแล้วก็มาล่าสุด มาเมื่อคืนเข้าพรรษา
ฝันฝันของฝันเมื่อคืนนี่
ครับออกพรรษาครับ FC ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับ
เขาจุดประทัดกันเพิ่นก็สิตื่นว่าจักเพิ่นก็สิมาให้เลขที่ครับครับ
แม่นครับ
นี่ครับล่าสุด5115กลับกันนำจักหน่อยครับหรือว่า5335เนาะน้าหม่ำ
ครับ
นี่ บ่กลับบ่ได้เด้เนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับต้องกลับครับว่าเลข2หลักนี่ครับ
<laughs> มันสองหลักระหว่างชุดนี้เป็นเลข2ตัวน้าหม่ำมักตัวใดแห้งที่สุดครับระหว่าง51กับ53นี่ครับ
ครับ ผมก็มักทั้งคู่นะครับ
มักทั้งคู่
มักทั้งคู่
ครับ
บ่มีตัวเน้นๆให้ FC ทุ่มได้บ่ครับ
ก็อยากทุ่มทั้งคู่แหละครับ
โอ้ทุ่มทั้งคู่อ้าว
ทุ่มทั้งคู่เอ้า
ครับเพราะมันใจมักตรงเดียวกันนะครับ
มันใจมันมักอยู่กับ 15 51หรือว่า35 53กลับกันนำเนาะ
ครับ มันก็
ครับ
ครับ
เลข3ตัวนี่แหละครับน้าหม่ำสิแยกให้ FC บ่ครับ ระหว่างเลข 3ตัวนี่
ค่ะ ค่ะ
3ตัวแต่ผมก็มักทั้งพี่ครับ98นี่ครับ
โอ้98
ครับ
มา98
ครับ
ว่างั้นมันเลข98มันก็ติดกันมาได้
ครับ
978อาจสิมาตัว98ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับอย่าลืมเด้อเก้าหมุนขึ้นเป็นเลข6 นำ
แต่ก็ รอโค้งสุดท้ายของน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
รอโค้งสุดท้ายน้าหม่ำตุยแล้วฟื้น
ค่ะเพราะว่า ค่ะจะฟัน
ครับ
แม่นค่ะอืม
หายากเด้
เพราะว่า
คนตุยแล้วฟื้น
ครับ
ส่วนมากตุยไปแล้วไม่ได้เรียบร้อยเด้
ครับมีแต่เขาโลง
<laughs> นะครับ
ค่ะ
FC นี่ล่ะคนดวงแข็งครับ FC ตอนนี้น้าหม่ำเพิ่นก็เก็บขาอยู่ครับ FC เนาะคน บ่ค่อยแข็งแรงครับ
ครับ
FC
เป็นนี่แหละ
ขามันก็ยังซ้ำๆอยู่
ครับ
นี่ล่ะครับ คน
นี่แหละก็ย้อนนี่แหละครับ ตายหลายครับ ตายหลายเที่ยว
อืม
ครับ
รถล้มอุบัติเหตุแน่เนอนน้าหม่ำเนาะอ้าวก็บ่เป็นหยังมันผ่านมาแล้วครับก็ให้กำลังใจกันคือเก่าครับ
ครับ ครับ
น้าหม่ำของเราครับ น้าหม่ำอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
54ครับ
5 54ปี
ครับ เข้า 55ครับ
ครับ ย่าง
ครับ
55ครับผมขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหม่ำของเราเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะบ่าวแต้มพารวยต้องมี3ดาว ถามหยังครับ
ก็บ่มีหยังแล้วค่ะ
บ่ บ่มีหยังสิถามครับ
เอาครับเดี๋ยวเตรียมสมุดปากกาไว้เลยครับไว้ให้
ก็รอน้าหม่ำอีกเนาะค่ะเนาะเพื่อปู่กับแม่มาหาค่ะ
ครับเดี๋ยวสิตามต่อให้ ตามให้ตลอดเป็นช่วงๆไปเนาะครับ
ก็สิ
ค่ะ
สำคัญเด้อช่วงโค้งสุดท้ายนี่น้าหม่ำนี่
ครับผม
ครับ
เอาครับขอบคุณครับน้าหม่ำสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะน้าหม่ำ
ขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณ
โชคดี
ดีเลยครับตัวเลขของน้าหม่ำเนาะครับเนาะน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่16ตุลาคม2568เนาะครับเนาะสำหรับน้าหม่ำครับ 2งวดซ้อนครับท่านผู้ชมครับมางวดนี้ก็งวดที่3เนาะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วนี่ก็77ก็ถือว่าเข้าเต็มๆจังๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับน้าหม่ำครับมางวดนี้ก็ตามตัวน้าหม่ำคือเก่าครับ16ตุลา68ครับน้าหม่ำให้มาครับงวดนี้เลข2ตัวครับ51ครับ51กับ53ครับท่านผู้ชมครับ53ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้าหม่ำด้วยครับเด้อสุดท้ายครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยลมกับพัดพี่น้องเอ้ย